พามาที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศเดี๋ยวมาสรุปผลน้ำหนักเช้านี้ศึกมวยไทยพันธมิตรก่อนดูมวยไทยพันธมิตร6 โมงเย็นอย่าลืมนะบ่าย3 โมงนี่มาดูศึกพลังใหม่ของไอ้ดาวรุ่งพลังใหม่ครับศึกเกลือแร่1ทีนะประมาณ3 โมงเย็นค่าบัตรประตูนี่200 บาท5 คู่มาดูมวยในรายการวันนี้ครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะ True4U 4 คู่แรกก็เริ่ม6 โมงเย็นครับ แล้วก็อีก4 คู่หลังก็ไปติดตามทางเพจพลังใหม่ได้ มาดูคู่แรกครับเกิดเป็นหัวด้วยมงคลชัย เกียรติชัยวัฒน์113 เช้ามา 114.2 ลดไป 1.2 ครับ2 รอบ วันนี้ก็เจอกับรถเบนซ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมมา 112.6 หายไป 0.4 ส่วนคู่ที่2นี่เปลวสีเงินยอน้ำมันครับ114 มา 114.6 กลับมาชั่งใหม่เหลือ 114.4 ลดไป 0.4 เจอกับพระจันทร์ขาวเอ็นดี้มวยไทยครับเมื่อเช้ามาสอบ 114.6 ก็กลับมาชั่งเหลืออยู่ 0.2 ก็2 รอบผ่านฉลุยครับ มาดูคู่รองนะครับกล้าศึกครับสสมาคม 109 ปอนด์เมื่อเช้าไอ้เจ้าจริงๆรายการขึ้นไว้ 108 แต่ว่าปรับไปใหม่เป็น 109 อ่ะกล้าศึกสสาชีพหรือสสมาคมนี่มา 107.8 นะ วันนี้ก็เจอคฤหาสน์ครับคฤหาสน์ช.5 พายัคฆ์เมื่อเช้านี่มา 108.8 แล้วก็คู่เอกนำรายการวันนี้ครับมุติเดชที่เด็ด99 129.5 มา 134 ตอนนี้เหลืออยู่ปอนด์ครึ่งสำหรับมุติเดชน่าจะไม่มีปัญหาปอนด์ครึ่งนะ วันนี้ก็เจอขาวพงศักดิ์พิญโยครับ 129 เช้ามา 128.4 นี่คือ 4 คู่ช่อง True4U เย็นนี้6 โมงเย็นนะครับที่เวทีมวยเยาวชนทัพอากาศมาดูคู่5สำรองครับตะวันชัยอัปเปอร์คัตมวยไทยนี่ 109 นะครับมา 108.8 ส่วนขุนเดชครับยุทธการมวยไทยก็มาว่าเช้านี่มา 110.2 ตอนนี้เหลืออยู่ .8 คู่6ครับ คู่6นี่น่าจะสลับคู่กันเนี่ย คู่6ก็เป็นนี่แหละบัว9ยอดครับ107มาพอดีเจอกับ ไอ้เจ้า ตะวันฉายนี่เกินอยู่ 1.4 ส่วนคู่ที่7ครับสุดสาครครับสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทย43 กิโลก็มาพอดีเจอกังวานน้อยกับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็มา43เป๊ะพอดีแล้วก็คู่ที่8ก็คมมณีสวนจากคาเฟ่ครับ43มา 43.7 ตอนนี้เหลืออยู่ .4 นะคมมณีวันนี้ก็เจอกับเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ ก็มา 42.9 เมื่อเช้า แล้วก็คู่เอกช่วงที่2ครับพลายแก้วสบุญมีฤทธิ์ครับ121มา 121.6 กลับมาชั่งใหม่เหลือ 121.2 ก็ลดไปอีก 0.2 ส่วนของเบ้งครับสอทองภูบาลนี่มา 121.2 ก็ ช่วงสอบนะกลับมาชั่งก็ผ่านฉลุยเลยสำหรับไอ้เจ้าของเบ้งนะฮะเอ้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดูมวยรักมวยชอบรอก่อนอันนี้
เดช
ดูคุณเดชชั่งน้ำหนักอยู่นะฮะ
ครับขุนเดช
คุณเดชคู่ที่5คู่สำรอง เหลืออยู่ .8 ดูที่เหลือเท่าไหร่
เกินอยู่ 0.2 เอง
สดสด ขุนเดชยุทธการมวยไทยนะครับ เหลือจุดสอง
แต่ศูนย์อยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย ลงแล้วขึ้นใหม่ลงแล้วขึ้นใหม่
เหลือจุดสองเหลือจุดสองเหลือจุดสอง ตั้งมวยที่สายหน้า
ขึ้นก็ขึ้นมา
ตั้งมวยที่สายหน้า
มันแตะศูนย์แล้วเมื่อกี้เร็ว
เอามาดูมวยรักมวยชอบหน่อยคู่แรกนี่มงคลชัยกับรถเบนซ์อันนี้ก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดอันนี้ก็ครบเครื่องนะแต่ต้นๆผมดูมงคลชัยดีกว่าผมออกชกมวยอาวุธมวยไทยมากกว่าออกที่มงคลชัยคู่ที่สองไม่ต้องคิดมากครับเมลสีเงินยอน้ำมันกับพระจันทร์ขาวเอ็นี่มวยไทยดูแล้วพระจันทร์ขาวน่าดูดีกว่าเพราะเช้าเนื้อตัวเลยเปล่งปลั่งออกที่พระจันทร์ขาว
เปลี่ยนชื่อเปรมแขกครับ
ส่วนคู่รองกล้าศึกคฤหาสน์คู่นี้คุกกี้สูสีนะแต่ผมยังชอบไปที่อาวุธมวยของเจ้ากล้าศึกคู่เอกนำรายการนี่ไม่ออกแล้วกันเพราะว่าวุฒิเดชนี่ก็เสียบแทนขาวของก็เสียบแทนแต่ว่าขาวของได้ยาวแต่ว่าวุฒิเดชว่า เกือบ4 ปอนด์นี่เหนื่อยหน่อยนะวันนี้ชอบ3ตัวครับมงคลชัยพระจันทร์ขาว กล้าศึกชอบสุดในรายการก็เป็นมงคลชัยสำหรับคู่แรกอ่ะประมาณนี้นี่คือล่าสุดน้ำหนักจากเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศเดี๋ยวเช้านี้ลาไปก่อนครับ
ไปฝั่งตรงที่เยอะแยะ
คุยกับใครวะ